วันนี้ก็ออกแนว
ครับ
แดงๆม่วงๆกันเหรอฮะมันคืองาน
แบ่งแบ่งแบ่งกันชัดเจนนี่
มันเป็นธีมเหรอ
ผมมากับสีภรรยา
ฮะ
หนูไม่ใช่เมียพี่อ่ะ
อันนี้งานแม่และเด็กฮะ
แม่และเด็ก นี่เขาเป็นคู่เขาเป็นคู่แล้วพี่ไม่มีคู่เหรอครับพี่เท่ง
ชีวิตชอบโดดเดี่ยวครับ
แม่ เราก็จะไม่อยากขยี้ต่อ
แม่ชีวิตชอบโดดเดี่ยวหรือชีวิตไปแบบเดียวเดียว
โหพี่เป่าขลุ่ยได้เนียนมากเลยเพราะมาก
ทำไมไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเป่าขลุ่ยแล้วไม่ต้องร้องเพลง
เขาเป็นนักร้องเขาเล่นขลุ่ยได้
ของมันมาคู่กันมาคู่กันต้องไปคู่กัน
เออนี่ลุก
ผมไม่ชอบโดดเดี่ยวครับ
นั่นแน่แน่ ชอบไปคู่เขารู้ไส้รู้พุงกันนั่น
มีความลับกันอยู่ในใจใช่ไหมพวกคุณสองคน
แต่เป็นคนเดียวผมเชื่อมั่นนะพี่หนูว่าการดูดปุย
เป่าเป่าเป่า
เป่าคุย
เป่าคลุย
จะรีบไปไหน
ดูดปุยดูดปุย
จะบอกจะบอกว่าเป่าเป่าคุยไง
เป่าคุย
เออไม่ทุกครั้งก็เป่าเพลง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 ไทยอะไรเงี้ยเพลงต่างชาติเป่าได้เปล่า
ได้หรือเปล่า
ได้ได้ทุกเพลงในโลกอยู่แล้วครับ
เพลงแขกเพลงแขก
เดี๋ยวแขกมา
เฮ้ย
อยากไปขี่ม้าต้องไปลำปาง อยากไปดูช้างต้องไปสุรินทร์
อย่างอ่ะ
อยากดูทางช้างและม้าอยากดูทางม้าและช้างอยากดูสองอย่างต้องไปเขาดิน อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมไปเขาเขาดินไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วปิดไปแล้ว
โถก็ย้ายไปปทุมแล้วแม่
โอ้มาความสามารถ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะแต่งเพลงเล่นดนตรีเป็น
ครบเลย
ทุกอย่างเลยเป็นหมดตอนนี้เบาหวานก็เริ่มเป็นแล้ว
เป็นโรค
แล้วก็
โรคไม่ได้เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
ร้องเพลงเก่งแต่วันนี้ต้องจับผิดนะครับว่าใครเสียงเพราะใครเสียงเพี้ยนดูยังไงล่ะครับ
พึ่งพานักสืบทั้งหลายท่านได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ได้ใช่ไหม
พี่พี่อยากจะพึ่งพาใครเอาพี่ชี้เลย
ดูดูแล้วมีครูอ้วนอยู่คนเดียวนะที่พึ่งพาได้
แล้วที่เหลือล่ะที่เหลือ
ไม่ไม่มั่นใจเลยสักคน
พี่หนู พี่ไม่ได้ดูรายการเหรอคะครูอ้วนตอบไม่เคยถูกเลยนะคะ
เจ็บ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ็บ
เจ็บ
แค่สั้นเอง
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ได้อะไรอ่ะ ได้วิเคราะห์ไหม
อ๋อได้วิเคราะห์ไหม
วันนี้เขาไม่เล่นด้วยจริงๆนะ
ตูมแต่เขาไม่เล่น
เหมือนลืมจัดหน้าซองอ่ะส่งตีกลับ
ดู วี ที อาร์ แล้ว
ครับ
ดู วี ที อาร์ ก็โอเคน่าเชื่อถือ
ครับผม
อาจจะสอน acting อะไรได้ ไอการร้องก็อาจจะ acting แต่วันแล้วพอเมื่อกี้หลุดคำคำว่าเจ็บอ่ะ โหพลังเสียงมันใหญ่มากอ่ะ
ใช่ แล้วรู้รู้ไหมเขาร้องเพลงอะไร
ใครคุยกับมึง
เขาไว้ตัววันนี้เขาไว้ตัว
เฮ้ยเขาไว้ตัวมากพี่การ
เข้าใกล้ไม่ได้
ปกติปกติเขาต้องมีเต้น
ไม่ได้เลย
ไม่มีเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีแต่เสียงดังที่กล้องในใจว่ารักเธออย่างนั้น ได้ได้แต่รอวันที่เธอจะรู้ใจ
พอมากพอมาก
อันนี้ร้องคอม
สวัสดีค่ะชื่อการตินัทภูลสมบัติเลิศค่ะชื่อเล่นชื่อก้อยค่ะเป็นพิธีกรค่ะฟรีแลนซ์
ร้องเพี้ยน
ร้องเพี้ยน
เสียใจไหม
แต่รูปร่างดูเพลินอ่ะ
ชอบแหมเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราชอบอยู่โดดเดี่ยวไม่ใช่เหรอ
เอาเอาไปตั้งวางไว้ที่บ้านได้นะคะ
นี่มาบอกว่าขอไปตั้งวางที่บ้านพี่เท่งคิดเหรอว่าตอนนี้พี่เท่งมีบ้านนะฮะ ไม่เป็นไรพี่หนูดูแลพี่เอง
ช่วยช่วยพี่
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะบ้านหนูว่างบ้านหนูว่าง
เฮ้ยมันเอาจริงเว้ย
มาดมาดเขาไม่มีหลุดเลยนะ
เขาไม่เล่นนะ
เขาไม่หลุดเลยนะเขาไม่หลุดนะ
ไม่เลอะเทอะ
เขาไม่หลุดนะ
ไม่ใช่ไม่เล่นกูเอาจริง ผมว่าไม่เพี้ยนนะ
พี่รู้ได้ไงพี่รู้ได้ไงว่าเขาไม่เพี้ยน
พี่รู้ได้ไงเขาเป็นผัวพี่เหรอ
ทุกคนพยายามยุให้เขาตะบะแตกนะแต่เขานิ่งมาก
นิ่งมาก
วันนี้คุมฟอร์มมากเลย
เพราะครับ
วันนี้มาเป็นข้อมูลเป็นสาระหมดเลย
โอ้โหสุดยอด
ซึ่งไม่เคยได้จากเขาเลยอ่ะ
เออ
เริ่มขึ้น
มาแล้ว
เริ่มขึ้น
มาแล้ว
เอาให้มาเว้ยเอาให้มา
แล้ว
เขาพลาดตรงคำควบกล้ำนั่นแหละ
ไม่เวลาเราพูดกัน
พูดกับเพลินๆใช่ไหม
เวลาเราพูดกันอย่างนี้เราคงไม่ต้องพูดเพราะหรอกครับ
ไม่ใช่แต่ทีนี้เขาแนะนำตัวไงแนะนำตัวไงต้องถูกต้องนิดนึง
แล้วแต่
แล้วเขานิ่งจริงนะเนี่ย
คุณต้องช่วยเขา
ช่วยสิ
อย่า
แล้วแต่
ก็ช่วยแล้วไงก็ไม่มาไง
เชื่อว่าเขาเป็นนักร้องเสียงเพราะแต่ เอาเขาออกไปเถอะฮะ
อ้าวไม่
ทำไมอ่ะ
บ้า
มะตูมไม่ชอบ character ของเขา
อ้าว
เดี๋ยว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 
เอายังไงเฮ้ย โทษครูไม่ใช่คืออาทีอาเปานะกูยังไม่ว่าสักคำ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่ง
อะไรฮะพี่เท่ง
ไอ้ป๋องเมียมึงเหรอ เฮ้ย อารมณ์มันขึ้นไป
ใช่
พี่เท่งเอามึงสาบานต่อหน้าไฟว่ามึงไม่ชอบอ่ะ
ก็ชอบสิ
แล้วให้ตูมันด่าได้ยังไงล่ะพี่
ผู้หญิงแบบอุ้มเนี่ยหมายเลขสามต้องรีบอุ้มออกจากรายการ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เพราะการที่เขาอยู่อ่ะมันเป็นการตอกย้ำว่าผู้หญิงอย่างหนูเล็กหน้าตาไม่ดีฮะ
เออเอามันออกเถอะ
ไม่ไหน อย่าให้คนแบบนี้มีพื้นที่อยู่ในรายการของเรา
ใช่ คือถ้าหากว่าไม่เอาเขาออกเอามึงออกด้วย
เสียงเพราะแต่ออกไปเพราะไม่ถูกจริตฮะ
ไม่ชอบ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกไม่เอา
ไม่เอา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 ผมว่าพวกเราผู้ชายนะลุงกระทืบไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยทะเลาะกัน
เฮ้ย
สรุปแล้วผมได้อะไรจากนักสืบบ้างเนี่ย
เอ้า
พี่หนู
ครับ
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ไก่บ้านคิดคำเดียวไก่บ้าน
เหนียว
หนังเหนียวเคี้ยวกรุบ
มาแล้วอาจารย์กูมาแล้ว
อาจารย์เท่งมาเพี้ยนแต่อยากให้เก็บไว้ครับอาจารย์เท่งเชิญครับ
น้องอุ้มอ่ะเพราะ
ไอ้หมายเลขห้า
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
ไปนู่นแล้ว
ไปห้าแล้วเราจับจดอ่ะ
ผมคนบอกคนแรกว่าเบอร์ห้า ผมเอาเอาออกจมูกโด่งหน้าตาแบบดูแบบซับอาง
ทรงนี้
ทรงนี้ไปกรีดยางผมไม่ไม่ไม่เชื่อ
หล่อไป
หล่อไป
ทำไมอะคนใต้กรีดยางหล่อก็มีตั้งเยอะแยะ
สภาพกรีดยางใช่ไหมนี่หน้าตาอย่างนี้
อย่างพี่ป๋องไม่น่าชอบกรีดยางน่าชอบตุ๊กตายางอย่างเดียวฮะ
ผมว่าอย่างเงี้ยควรจะเก็บไว้ผมว่าผู้ชายเอาออกไปดีกว่าครับพี่เก็บสาวๆไว้ผมว่านั่นคือสีสันในนี้ที่เป็นผู้ชายทุกคนก็อยากให้เก็บสาวๆไว้ใช่ไหมครับ นี่เป็นไง
อ่ะและสาวๆอยากให้ออกใช่ไหมคะ
รายการเพลงหรือรายการอะไรเกี่ยวกับโลกีฮะเนี่ย
ถ้าเป็นไม่ได้อยากใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้นะผมอยากได้เขาไปร้องเพลงที่บ้านสักวันเดียว
โอ้ย
ใช้เงินเท่าไหร่
แล้วเมียเราไว้ที่ไหนเมียเราที่บ้าน
เมียเหรอฮะอยู่ห้องเก็บของครับ
เสียงเขาเพราะ
คุณกันจะถามทำไมครับ
ครับผม
เสียงเขาเพราะอยู่แล้ว
ถ้าน้องเขาหลอกก็แสดงว่าหลอกได้เนียนมากเลย
เนียนไหมและเนียนไหม
เนียนครับ
เสียงร้องเหรอ
เสียงใช่ไหม
เสียงด้วยผิวพรรณด้วย
แล้วเมียพี่อยู่ไหนเมียพี่อยู่ไหน
เมียพี่อยู่ห้องดับจิต
โอ้คนจริง
ไม่ขอฟันธงแต่ขอเธอได้ไหม
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เอาแล้วเล่นกับไฟเล่นกับไฟ
จานจานจาน
สุขุมไว้สุขุมไว้มาแล้วเว้ย
จานจานสวยงามสวยงามจาน
บอกเลยตัวช้อยตัวช้อย
โอ้ยเฮ้ยจาน
เรียนอยู่โรงเรียนนาฏศิลป์รู้รู้ยังว่าเมียพี่ตายแล้วอ่ะ
โอ้ไอดอลมาแล้ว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 
ตายแล้วอ่ะ
เออก็อยู่ในห้องดับจิตแล้วอ่ะ
เพราะนะครับพี่เท่ง
เพราะ